เฉลยแล้วลูกชายกระต่ายพรรณนิภาหลังเห็นภาพหายาก รู้เลยว่าหน้าเหมือนใคร ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บอกเลยว่าล่าสุดเฉลยแล้ว ลูกชายกระต่ายพรรณนิภาหลังเห็นภาพหายาก รู้เลยแท้จริงแล้วลูกชายหน้าเหมือนใคร เป็นอีกคนที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับกระต่ายพรรณนิภาเขียวเพชรนักร้องนักแสดงชาวไทย ที่มีชื่อเสียงจากการร้องเพลงแนวลูกทุ่งอินดี้มากมาย อาทิเพลงสันดานเก่า สันดานใหม่ หัวใจหนูว่าง และอื่นๆอีกมากมาย ปัจจุบันใช้ชีวิตคู่กับครูไพบูลย์แสงเดือน และมีลูกชายน่ารักด้วยกันหนึ่งคน ปัจจุบันเธอทำงานเป็นรองผู้จัดการแทนสามีของเธอครูไพบูลย์แสงเดือน ภายในร้านอาหารจวดจ้าสตูดิโอ บริเวณที่ทำการของค่ายและค่ายเพลงอีกด้วย แล้วเธอก็เป็นครูปั้นนักร้องอีกด้วย เธอเคยปั้นฮันนี่นิชาดา นักร้องสาววัย 13 ปี เงาเสียงของกระต่ายพรรณนิภา ต้องบอกว่าล่าสุดเฉลยแล้วกระต่ายพรรณนิภาหลังเห็นภาพหายาก รู้เลยแท้จริงแล้วลูกชายหน้าเหมือนใคร โดยกระต่ายพรรณนิภาก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าลูกฉันคนไหนเพลินเพลงลูกแม่ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย เหมือนครูไพบูลย์เหมือนสายแนนมาก สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ